วิธีนำลิงก์ YouTube ต่างๆ ที่อยู่ใน YouTube นำมาใส่ในช่องของแอปพลิเคชัน Meta นารวย ซึ่งเป็นช่อง ยูเพลย์ เราก็จะมาเริ่มกันดังนี้ ก่อนอื่นให้เราไปเลือกใน YouTube ก่อนว่าเราจะเอาเพลง เอาหนัง เอาสารคดี เรื่องแนวคิดอะไรก็ได้ที่เราชอบ ตอนนี้เสริมนิดนึง ให้ดูที่วิดีโอมีคนดูในจำนวนที่เป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ย ถือว่าดีในส่วนตัวนะครับ เราก็ไปที่ YouTube กันเลย พอกด YouTube เข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นช่องของ YouTube นะครับ เลือกดูนะ เรื่องแรกก็คือ 64 ล้าน 2 ปี เราก็ดูตรงนี้นะครับ ดูข้างล่างนิดนึง หนังใหม่เต็มเรื่อง หนังมันๆ 2006 7 ชั่วโมง อันนี้หนังใหม่นะครับ เต็มเรื่อง ผมจะเอาเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเอาเรื่องนี้เราก็เปิดเข้าไปดูเพื่อเราจะไป กดไปที่แชร์นะครับ
ของแบบนี้มานานแล้ว
แล้วก็คัดลอก เมื่อคัดลอกแล้วเราก็กดข้างล่างนะ สี่เหลี่ยมออกเลยครับ ตอนนี้เราได้หนังที่อยู่ใน YouTube มาเนาะ ตะกี้เป็นภาพยนตร์ ก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันของท่าน ให้เรามาทางสามขีดข้างบนนะครับ ขออนุญาตนะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ให้เลื่อน เราก็จะเห็น ยูเพลย์ ก็คือ YouTube ในแอปพลิเคชัน Meta นารวย กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าของเรา ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเป็นหน้าของเราหรือไม่ ถ้าเป็นของเราเราก็โอเค เราก็กดเข้าไปที่หน้าเรา เลื่อนหาคำว่าตั้งค่า กดเข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็จะมีเครื่องหมายบวก กดไปที่เครื่องหมายบวก จะมีสัญลักษณ์สีแดงที่เป็นลูกศรชี้ลงเนี่ย กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะครับสำคัญสำหรับคนที่ใช้มือถือ Android ให้เรานะครับกลับโทรศัพท์ก่อนเนาะ นี่ให้หมุนอัตโนมัตินะครับ ถ้าท่านใดยังไม่หมุนอัตโนมัติเนี่ย มันทำไม่ได้ เมื่อทุกท่านกลับโทรศัพท์หมุนแล้วเนี่ย เราก็กดเครื่องหมายบวกอีกทีนึง แล้วก็กดเข้าไปที่สีชมพู ดูนะครับ ให้เรานี่หมุนโทรศัพท์ มันจะเป็นอย่างนี้ ภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าหน้าไฟล์ทั้งหมดเนี่ย pop-up เนี่ยมันแสดงไม่หมด ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะเห็นเนาะ เราก็เลื่อนมา เห็นไหมครับ ก็มีวิดีโอ URL หรือดึงวิดีโอ ซึ่งจะเป็นช่องที่เราจะวางลิงก์ที่เราคัดมาเมื่อกี้นี้ ลิงก์ YouTube มาแล้วเราก็กดวาง จิ้มวางเลย แล้วก็กดดึงวิดีโอ แล้วเราก็หมุนนะฮะ หมุนนี่นะฮะ มันเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเราดึงวิดีโอมาแล้วเนี่ยเราก็เลื่อน ขั้นตอนที่อยู่ในยูเพลย์ของเราเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับ ผมขอแนะนำตามนี้นะครับ มันจะมีช่องต่างๆนี่เราหัดดูนะครับ ข้อสำคัญเลยก็คือหมวดหมู่แอนิเมชันก็ซึ่งเป็นทั่วไปนะครับ เราก็สามารถ แต่กี้มันเป็นอะไรครับ เป็นภาพยนตร์เนอะ เป็นหนังนะ เราก็กดเข้าไป ก็เมื่อเราก็ไล่ดูหาหนัง อันนี้มีหนังใหม่ หนังใหม่ก็กดเข้าไปเลยครับนะ ตอนนี้หมวดหมู่เราเป็นหนังใหม่แล้วเนาะ เราก็เลื่อน มีแท็ก ถ้าวิดีโอใน YouTube บางเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีแท็กก็คือข้อความต่างๆ ที่เขาพิมพ์เอาไว้ แต่นี้มันเป็นหนังใหม่ไม่มีเราต้องใส่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่เรากดไปเนี่ยมันไม่เซฟให้นะครับ เราต้องใส่แท็ก แท็กก็คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เพื่อจะดึงเข้ามาในลิงก์หรือแอปพลิเคชันของเราก็คือแอปพลิเคชันเมตานารวย แล้วก็รวมไปถึง YouTube ด้วยนะครับตะกี้เป็นหนังใหม่ ผมก็ใช้คำว่าหนังใหม่ นะแท็กเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ ผมใช้คำว่าหนังมันด้วยนะครับ หนังมัน หรือใส่แท็กอีกก็ได้ หรือท่านต้องการใส่แท็กอันเดียวก็ได้ ก็แล้วแต่ท่านหนังสนุก นะฮะทวนนะครับ ท่านจะใส่แท็กครั้งเดียวก็ได้ ข้อความครั้งเดียวก็ได้ หรือจะใส่เหมือนผมก็ได้ หรือจะใส่มากกว่านั้นก็ได้ เมื่อใส่ครบแล้วเนี่ยให้เราเลื่อน นะแล้วกดสาธารณะ ถ้าเราไม่ใส่แท็กนะครับ ไม่ไปแน่นะฮะกดสาธารณะ แล้วเราก็กดอีกทีนึงนะก็บอกกันนะตรวจสอบรายละเอียด นั่นหมายความว่า นี่ครับ คำอธิบายวิดีโอเห็นไหมเพราะมันเป็นหนังใหม่ ดังนั้นเนี่ยมันจะมี 2 จุดนะครับ ถ้าเกิดเรามีปัญหาเนี่ยให้เราใส่ตรงนี้เนาะตามลูกศรและอธิบายวิดีโอ เราก็พิมพ์ว่าหนังใหม่ แต่ถ้าในกรณีคำอธิบายวิดีโอมีอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเติมเนาะ สรุปแล้วเติมให้มันครบนะครับตอนนี้เราเติมครบแล้วเราก็ดึงรอสักครู่อ่ะนี่ครับ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็ไปอยู่ในช่องของเรา ยูเพลย์ นะฮะแล้วเราก็ขั้นตอนก็กดถูกนะถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือกระบวนการวิธีการต่างๆ ที่นำลิงก์ หรือ Copy Link ใน YouTube มาลงใน ยูเพลย์ ในช่องของเรานะครับ